กระเพาะหมูยัดไส้ครับ มื้อนี้ได้กระเพาะหมูมาอันหนึ่ง วัตถุดิบก็จะมีหมูสับ 1 กิโลครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียมบุก รากผักชี จะใส่พริกแกงเผ็ดนำครับ น้ำตาล 2 ช้อน เกลือ 1 ช้อน ซอสฝาเขียว 3 ช้อน แล้วก็พริกไทย ใส่ส่วนผสมเข้าไปเลย ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมครับ ผักชีลงไป หมูสับโลหนึ่งมันจะเต็มกระเพาะอันหนึ่งบ่ หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงก็จะเอามายัดใส่กระเพาะหมูนี่ครับ ยัดใส่แล้วก็จะเย็บ เดี๋ยวเอาไปต้มจัก 2 ชั่วโมงให้มันเปื่อยๆ ขากล้องหักครับพี่น้อง เลยบ่มีตัวซอย เดี๋ยวยัดแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ยัดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เย็บไว้ เราจะเอาไปต้ม 2 ชั่วโมงครับ ให้เปื่อยๆ ต้มโดยไฟกลาง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน พอดีต้มไว้เมื่อวานบ่ได้ย่างกินครับ แต่ก็ได้มาย่างมื้อนี้ แช่ตู้เย็นไว้มันเย็น เดี๋ยวต้องเอามาอุ่นใหม่ก่อนครับ อุ่นกับเตาถ่านเลย พอไฟมันเบาลงก็จะได้ย่างต่อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ว่ามันจะเป็นตากินบ่ครับ เพิ่งเคยเฮ็ดเทื่อแรกคือกันครับ กระเพาะหมูยัดไส้นี่ครับ เคยเห็นในคลิปจีนเพิ่นเฮ็ดครับ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดแบบเพิ่นทั้งหมดดอกครับ พอดีอยู่บ้านบ่มีเตาถ่านครับ เลยต้องได้ใช้กระทะหัวจากผัดราดหน้า กระทะแบบนี้มีหลายแฮงครับ แต่ว่าก็เคยลองเอาย่าง เฮ็ดเป็นเตาย่างเบิ่งแล้วครับ ใช้ดีครับ ต้มไว้แต่เมื่อวาน เอามาอุ่นอีกเทื่อหนึ่ง เผลอแป๊บเดียวติดก้นหม้อเลยครับ กลับขึ้นมานี่ แต่ว่ากลิ่นหอมขนาดเลยครับ เดี๋ยวเอามาย่างอีกเทื่อหนึ่งครับ ให้มันออกกรอบๆ จักหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่ากลิ่นหอมขนาดเลยครับ เอามาย่างแฮ่งหอมขึ้นไปอีกครับ อยากเห็นข้างในแล้วครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับ เมนูแบบนี้ เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็คิดอยาก เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งครับ นี่ครับ ให้มันออกกรอบๆ จักหน่อยหนึ่งครับ สุกเรียบร้อยครับ มาเด้อครับพี่น้อง กินนำกัน ว้าว
ว้าว อันนี้สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
มืดจัง